วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องมหัศจรรย์แห่งการเมตตานะคะ ค่ะ ประโยชน์ของการแผ่เมตตานะคะ ที่พุทธเจ้ากล่าวไว้มีถึง 11 ประการเลยนะคะ ได้แก่ 1. หลับเป็นสุขนะคะ 2. ตื่นก็เป็นสุขนะคะ 3. ไม่ฝันร้ายนะคะ 4. เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายนะคะ 5. เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายไปแล้วนะคะ 5 ไปแล้วนะคะ 6. เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครองนะคะ 7 นะคะ แคล้วคลาดจากภยันอันตรายนะคะ 8. จิตเป็นสมาธิได้ง่ายนะคะ 9. สีหน้าย่อมผ่องใสนะคะ 10. สิ้นใจอย่างสงบนะคะ ก็คือสู่สุคติภูมินั่นเองนะคะ 11 นะคะ ถ้ายังไม่บรรลุธรรมพิเศษเนี่ยที่สูงกว่านะคะ ก็ย่อมเข้าถึงแค่ชั้นพรหมนั่นเองนะคะ การแผ่เมตตานะคะก็มี2อย่างนะคะ 1. เจริญเมตตาจิตนะคะ ด้วยเพียงการฝึกมองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะ มีความปรารถนาดีต่อทุกสรรพสัตว์นะคะ สรรพชีวิตบรรดามีในโลกนะคะ รักตัวเองเช่นไรนะคะ ก็รักชีวิตคนอื่นให้มากเท่ากว่ารักชีวิตตนเองเช่นกันนะคะ ทำให้จิตใจรู้สึกเกิดความสุขนะคะ เพราะมีแต่ความปรารถนาดีนะคะ ทำให้ไม่สะดุ้งกลัวและไม่เป็นกังวลนะคะ จิตจึงเป็นสมาธิได้เร็วนะคะ ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้เลยนะคะว่าการแผ่เมตตาเนี่ยได้ดีอย่างไรนะคะ ถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็ คือถ้ามีเรื่องทุกข์อะไรเงี้ยก็แผ่เมตตาเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ แผ่เมตตาให้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคือหนึ่งมันก็ทำให้เราสุขแล้วอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้10ข้อนะคะ อันนี้มาพูดอันที่สองนะคะ คือการเจริญเมตตาฌานนั่นเองนะคะ ต้องอาศัยกำลังจิตนะคะ โดยการกำหนดจิตจนรวมเป็นเอกหรือเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ จึงแผ่กระแสจิตนั้นให้เกิดความรักนะคะ ความปรารถนาดีต่อตนเองก่อนนะคะ จากนั้นก็จะแผ่ให้กับคนที่เรารักนะคะ เช่นพ่อนะคะ แม่นะคะ พี่น้องนะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ สามีภรรยานะคะ แล้วก็นะคะ แล้วแผ่กระแสจิตที่มีความรักนะคะ ความปรารถนาดีนั้นนะคะ ไปตลอดโลกนะคะ ให้เป็นอัปปมัญญา คือไม่มีประมาณนั่นเองนะคะ ในหนังสือธรรมบูชาของพระสุปันโนนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์ โตพรหมรังสีนะคะได้กล่าวถึงอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะสำเร็จผลนั้นนะคะเกิดจากกรรม3อย่างนะคะก็คือ1นะคะมโนกรรมนะคะ อันนี้เป็นใหญ่นะคะแล้วคอยแสดงออกมาทางวจีกรรมนะคะหรือกายกรรมที่เป็นรูปนะคะการบำเพ็ญสมาธิจิตเป็นกุศลดีกว่านะคะ เพราะว่าการแผ่เมตตาหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ ได้กุศลมากกว่าการสร้างโบสถ์หนึ่งหลังนะคะ ขณะที่จิตแผ่เมตตานั้นนะคะก็จะเกิดอารมณ์แจ่มใสนะคะสรรพสัตว์ไม่มีโทษภัยนะคะตัวท่านก็ไม่มีโทษภัยนะคะฉะนั้นเขาจึง ว่านามธรรมนี้มีความสำคัญกว่านั่นเองนะคะ ผู้ปฏิบัตินั้นนะคะต้องรู้จักคำว่า แผ่เมตตานะคะ คือต้องเข้าใจว่าความวิเวกวังเวงนะคะแห่งคิดนึกของเราแต่ละบุคคลนั้นนะคะ ก็มีกระแสแห่งธาตุไฟผสมอยู่ในจิตนะคะและวิญญาณกระจายออกไปนะคะ เมื่อจิตเราเนี่ย มีเจตนาบริสุทธิ์นะคะเมื่อจิตของเรา มีจิตบริสุทธิ์และก็เมื่อจิตของเราเป็นมิตรกับทุกคนนะคะเพราะการแผ่เมตตาเนี่ย ต้องแผ่ด้วย จิตที่เป็นมิตรนะคะคือเรียกว่าไม่มีศัตรูเลยนะคะมันจะถึงชัดเจนมากนะคะ เมื่อนั้นนะคะเขาก็จะย่อมเป็นมิตรกับเรานะคะเสมือนหนึ่งเราให้เขากินอาหารนะคะ คนที่กินอาหารนั้นนะย่อมคิดถึงคุณของเรานะคะหรืออีกอย่างอีกในหนึ่งว่าเราผูกมิตรกับเขาเขาก็ย่อมเป็นมิตรกับเรานะคะแม้แต่คนอันธพาลนะคะ เราแผ่เมตตาให้ทุกๆวันเนี่ยนะคะสักวันหนึ่งเขาต้องเป็นมิตรกับเราจนได้โอ้วันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะเพราะว่าทำประจำนะคะเพราะว่า คือหน้าที่ของนักบวชเนี่ย ก็จะลักษณะนี้นะคะก็คือถ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ยนะคะหรือจะมีอะไรที่ทุกข์ใจเนี่ยก็จะแผ่เมตตานะคะแผ่เมตตานี่ก็สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะรู้สึกคือจิตมันจะเบาค่ะจิตจะเบาสบายนะคะแล้วถ้าเกิดมาเจอคนที่นั่นเราเนี่ย ที่มิตรคิดดีกับเราเนี่ย มันจะอีกแบบนึงเลยนะคะ ก็ต้องพิสูจน์นะคะพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะไม่ ก็ไม่ต้องเชื่อนะคะก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะนักบวชคนนี้ก็เคย ทำแล้วก็ประสบสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ ไม่เคยคิดไม่เคยนั่นว่าจะเป็นไปได้นะคะแต่ก็เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะก็เลยสามารถที่พอดีไปเจอเอกสารอันนี้เนี่ยธรรมะตัวเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าเอามาเผยแผ่ดีกว่านะคะคือมันเป็นแค่ตัวเขียนไว้เฉยนะคะมันยังไม่มีเป็นคำพูดนะคะก็เลยเอามาเป็นตัวพูดหรือตัว ให้พวก ใครที่สนใจเรื่องแบบนี้นะคะ เรื่องการปฏิบัติเนี่ยแล้วมันจะชัดเจนมากนะคะเมื่อจิตเรามีเจตนานะคะต่อวิญญาณทุกๆดวงแล้วเนี่ยดวงวิญญาณของทุกๆดวงย่อมรู้กระแสแห่งจิตของเรานะคะ เรียกว่ามนุษย์เรานั้นมีกระแสธาตุไฟนะคะ ออกจากสังขารนะคะเพราะเป็นพลังแห่งการนั่งสมาธิจิตนะคะวิญญาณก็จะสงบนะคะธาตุทั้งสี่นั้นก็จะเสมอและจะเปล่งเป็นพลังงานออกไปนะคะฉะนั้นนะคะผู้ที่นั่งสมาธิปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะจิตจะแน่วแน่แล้วก็โรคที่เป็นอยู่มันก็จะหายไป ถ้าสังขารนั้นไม่ใช่จะพังเต็มที่แล้วนะคะคือไม่ถึงวาระสิ้นอายุไขนั่นเองนะคะหรือว่าสังขารนั้นล่วงโรยเกินไปแล้วเนี่ย ก็จะรักษาให้มันกระชุ่มกระชวยได้นะคะหรือจะให้มันสบายนะคะหายเป็นปกติอย่างดั้งเดิมได้นะคะ จริงๆนะคะอันนี้เรื่องชัดเจนถ้าเราได้เข้าทำตรงนี้แล้วเราจะรู้ว่ามันจริงๆถ้าอย่างที่กล่าวไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเรายังไม่หมดสังขารนะคะถ้าเรายังไม่หมดสังขารเนี่ย แน่นอนเลยนะคะ การปฏิบัติแล้วการได้ทำสิ่งที่ว่าแผ่เมตตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะรู้เลยนะคะว่า มันได้ผลนะคะได้ผลกับกายเรานี่แหละ จิตทั้งกายทั้งใจทั้งจิตเราทั้งจิตทั้งกายเรานี่แหละจะรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะคะ ก็ตนเท่านั้นนะคะที่จะปฏิบัตินะคะ ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็จะเข้าใจด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ น่าจะแค่นี้ก่อนนะคะสาธุ